สบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มากันสองคนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สามพ่อลุงเลย
ไอ้ลุง
สบายดีพ่อลุง
สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านพ่อพ่อก็ส่องของบ่าวตาคือเก่าป้าลุงเอ้ยตอนนี้เฮามา
เข้ามาในเมืองพ่อลุง
ในเมือง เนาะเลยมาแวะตลาดเฮามีเวียกกระทันหันกันเลย ไอ้บ่าวสองบ่าวก็เลยบ่ได้มานำมื้อนี้ไอ้โดยไอ้แมน
มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็สิเข้ามาซื้อยา
โดย
แล้วก็แล้วก็สิกลับเมือ
โดย
ก็มาเอากล่องของฝากนำ
มาหับของฝากของคุณลุงเนาะ
นี่นะทางหลังเคอรี่
ก็ต้องขอบ ขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อที่
ของฝากจากฝั่งไทย
โดย
ขอบคุณลุงลุงขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อที่ส่งเครื่องมาให้หลานๆลุงแม่นพ่อลุงเอ้ย
บ่ฮู้ว่ามีอิหยังแหน่ต้องไปรอลุ้นนำกันอยู่เฮือนพุ่นแหละปะลุงเอ้ยของที่ส่งมาก็อยู่ตกอยู่ประมาณห้ามื้อตามไว้ห้ามื้อถึงเจ็ดมื้อประมาณนั้น
อืม
ประมาณห้ามื้อห้าเจ็ดมื้อประมาณนี้แหละ เรื่องเสียค่านะบ่มันก็ขึ้นกับ
ส่งอันนั้นมาให้ลุงดูยานะ
น้ำหนักปะลุงเอ้ยมันขึ้นกับน้ำหนักว่ามันสิ
ยาคลาย
เอาส่งมาให้ลุง
ว่ามันหนักแน่มันก็เสียค่าฝากหลายแน่เนาะ
พอได้นี่นะ
สี่สิบห้าพันร้อยกว่าบาทร้อยสามสิบบาทมันร้านย่อเบิ่งโอ้หนักแต่เออ
อืม อันนี้นะ
ยังฮอดสิบโลบ่เนี่ย
สิบสามโลแม่นบ่
สิบสามโล
อันเด้เด้นี่ลุงสิบสาม
สิบสามโล
อืม
น้ำหนัก
สิบสามโลร้อยสามสิบบาทก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าคิดเอากิโลละเท่าใด
สี่
นะ
ให้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักอยู่อ้ายหัวใจ
ลุงรอผ่อนคลายกันจักหน่อยแล้วก็ไปพ้อกันที่ตลาดได้บ่ลุงนะเราก็สิเข้าตลาดกันแล้วเนาะหาซื้อแมสกัน
แม่น
นี่เสือตัวนี้แต่ว่ากลับด้านใส่
เอา <laughs> ร้านก็ว่าอยู่บ่เคยเห็นลุงใส่จักเทื่อ
อืม
เอ้านี่ร้าน
สีมันสีนี่
ร้านเห็นอันนี้เห็นอันนี้ผ้าอันนี้เอ้ามันคือมีผ้ามันหม่อนนั่นนี่
อืม
อ๋อใส่เสื้อปิ้น
มันสามารถใส่ได้เบิด
เออใส่ได้เบิดสองทาง
อืม
โอ้แจ๋วอ่า
แต่แนวนี้บ่ต้องซักก็ได้
<laughs>
อย่าพาปิดเด้อเดี๋ยวสิเปิดประตูให้บ่าวลุงลงจากรถ
โดย
โอ้ยบ่เอาก็ได้ดอก
ไปไอ้ลุง
อืม
เดินลงจากรถบ่าวลุง
ไป
กบเขียดมาใส่นี่นะ
ของ
อ่า อันนี้ของอ้ายคือ
อ้ายผู้เป็นทหารในท่าเพิ่นมาฝากเพิ่นมาให้แม่
อืม
นะ
เสียไปใส่
เมื่อเฮือนอืม
เมื่อให้ป้าเพิ่น
อืมก็
อืม
เฮาก็ค้างไว้ในเฮือนไอ้ลุงแล้วก็จังให้ป้าเพิ่นมาเอา
อืม
นะ เฮามาฮอดตลาดกันไปทีเรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ยอันนี้
แม่นสบายดีจ้ะปะลุง
เนยไปไอ้ลุง
ไปก็สิเจอทหารยามตำรวจยามนี่แหละปะลุง
เอา ตำรวจมีตำรวจยามอีกบ่
แม่น
เฮ้ยอยู่ในไสน่ะ
ย่างเลาะไปเลาะมาแหละ
เออ แม่น
เลาะเก็บเงิน
เออไอ้ลุงถือผ้าปิดปากมาเผื่ออยู่มีอยู่
ถ้าเขา มัน
นี่ เฮาได้ผ้าปิดปากมาให้ลุงเลยไอ้ลุงผ้าปิดปากเพิ่นซื้อใส่ถุงไว้ตลอดเฮาเพิ่นลืม ลืมอยู่บ่รถ อ่า ออกไปย่างเลาะตลาดซะก่อนก็บ่ฮู้ว่าสิได้หยังบ่ลุงเอ้ย เขามาฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ก็ เครื่องของก็หลายหลาย หาสิย่างไว้ในนิดนึง ยันบ่ทันลุง
ย่างไวจักหน่อยปะลุง
นะ อือหือ จัดจัดงานแล้ว <laughs> ไม่ทราบครับ ใจเย็นๆไปนี่ก่อนไปเรียกก่อน <laughs> ไปเรียกกันนิดนึงบ่ลุงเอ้ย นะ ลุงว่าเพิ่นพาไปแวะซื้อยาจักหน่อย ไอ้ลุงได้ไปอยากได้ยาบ่ ดีวัดก็ได้
ยาหยัง
เออ เป็นทาง อืม โอ้โหโหโหทางห้างขายยา
หอม
อืม
หอม
เข้าไปเข้าไป
สดชื่น
เข้าไป <laughs> บ่ว่าเอายายังไง ป้าป้าเทนเพิ่นโซสั่งให้ไปซื้อยาให้เพิ่นน่ะ บ่ฮู้ว่ายาหยัง
ยาสเต็ปต้านความรัก
<laughs> โอ้โห ไอ้ลุง แวะซื้อยาก็จักหน่อยเขาจังสิเข้าในเมืองเออเข้าในตลาดเนาะบ่แม่นในเมือง เข้าไปตลาด เอาย่างออกมาซื้อในใกล้ๆเลย จอดรถเลย ย่างผ่าตลาดข้ามมาอีกฟากหนึ่ง นี่คือเส้นทางในตัวเมืองแหละแต่ว่ามันนั่นบ่อยากงามปานใด เนี่ยนะ เส้นทางนี่ดิ่งลงไปฮอดบ้านละหาน้ำ บ่ฮู้ว่าซื้อยาหยังดอกเนาะ โอ้ย ในตัวเมืองก็ซิ่งขนาดเลย ว้าว ช่วงล่างเนี่ยโอ้ยลอยเลย ได้ยาไปทีพ่อแล้วนะ บัวยายัง โอ้โห ยามีแห้งอยู่นะ
เก้าหมื่นห้า
ยานะลุง อาโธ มาเอา เลาะเดินตลาดต่อ เข้าในตลาด เอารถ อ่าคือขากแค่นั้น ลุงเพิ่นกลับมาหาน้องใดคือเก่า มีหมากทุเรียนบ่
ทุเรียน นี่แต่ยังมาบ่ฮอดจ้า
เออเห็นไอ้แม่นถามหามื้อน่ะ ไอ้แม่นว่าเข้าไปแล้วถามมึงในเด้อเพิ่นน่ะ
เอายังบ่
อืม อืม เคยมาซื้อในนี่เทื่อหนึ่งทุเรียน ผักแซ่บอยู่เลย เหมือนเบิดตลาดในบ่เพิ่นเอามา เบิดตลาดมีร้านเดียวที่ลงทุเรียน โอเคไปได้บ่
โอ้ยมันไปใช้แล้วโดยโดยมันมาแล้วเอาสิหิวไปหาดอก
อืม ลุงเลือกผลไม้บ่ฮู้เลือกเอามากัน
ผลผลไม้เน่าไปตรง
บ่แม่น มันบ่แม่น
ว่าหยอกไปเฉย
บ่เฮ็ดบาปกันละ
ว่าเล่นสิเพิ่งไง
แม่น
อ่า
มันบ่เน่า
เอาน้อยหนึ่งเนาะ
เน่าหน่อยหนึ่งมา
อ่า
บ่ หอยน่ะหอยมื้อละติเนาะ หอยแครงมื้อละก็เดียวมันตายดีดีนะที่เราบ่ซื้อ
เอาโลโล คือแหละ เดี๋ยวไล่ก่อน
เออ นี่
อ่า
องุ่นลูกแรก
อืม
โอ้แม่ค้าห้านนั้นแหลม
ขายปลาหมึกทางคุณ
ฮะ
นั่นขายปลาหมึกทางคุณ
ขายปลาหมึกทางไหน
ทางไหนอ่ะ
เอ อ ตลาดเก่าตลาดเดิม ไอ้ลุงจัดการถือ เอานำหัวหน้า
ขออนุญาต
บ่เอาปลานิลไปปล่อยนะบ่เนาะ
<laughs>
แม่น
มันใหญ่แล้วมันใหญ่แล้วสงสารปะ
โอ้ยอยากให้ปล่อยใหม่
<laughs> บ่ปล่อยก็อย่าเอาปลาเลี้ยงก็พอ อ่า
มันฝันนะ
เวมาหานเก่าหานเดิม ที่เฮามามื้อนั้น โอ้อยากมาเอาปลาหมึกด้วยเนาะ
กำลังฝันอยู่
เรื่องฟันดี
แม่นโอ้ยเราเราบ่นะเฮาก็ กลายไปซะก่อน อ่าของอยู่ของกินเพียบ อื้อหือ อ่า ร้านเก่าร้านเดิม ไป สิ่งต่อโซนของอยู่ของกิน โอเคแล้วไปเบิ่ง บ่ฮู้ว่าลุงสิซื้อหยัง แม่ค้าเฮาอยากขายเครื่องอยู่บ่น้อ
อะไรก่อนนี่นะ นั่นด้วย
กินหูมันแสบ
<laughs>
ตอนนี้
หูหมู
กรอบครับเนาะ
แม่น
ไปทอดในมุ้ง
แม่น แม่ค้ามาตกใจเห็นเฮามาตกใจตกใจเห็นหยัง <laughs> หรอคือคนเคยเห็นหรอ เดี๋ยวเฮาปิดหน้าปิดตาใส่หมวกแล้วยังจื่ออยู่
ไอ้น้องก็ถือ
<laughs> แม่น สิจื่อฮอดเสียงเนาะ <laughs>
ครับแล้วนี่
อ่า ใส่ อื้อหือ ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยหรือ
แล้วเพิ่นปรุงเพิ่นเห็นยังเรียบร้อยมันบ่นี่
ปลาน้อยหรือเปล่า
แล้วแป้งเรียบร้อยแล้ว
แม่นบ่ส้มปลาแปะน่ะ
ปลาแป้งแล้ว
<laughs> สมปะแปะ
แปะเขาเจ้าเอิ้นเนาะ
เจ้าเอิ้นผมปลาแป้งบ่ข่อยเอิ้นปลาน้อย
ปลาน้อยเออบ้านเฮาเอิ้นปลาแปะ <laughs> ในเมืองอาจจะเอิ้นปลาน้อย แม่นเออ ปลาจอมบ่ เอออู้แซ่บเลยกินเลยนะ มันยังดิบอยู่บ่
เอ้ากระดิบอะไร
พอดีกินแล้ว
อืม
ทอดแกงกินเลยปลาไว้มื้ออื่นแม่นบูด
อืม ซื้อของแล้วพากันกลับแล้วปะลุงเอ้ย
เอายังไปกิน
นะ ก็บ่ฮู้เด้อลุง นะ ขนาดปิดหน้าปานนี้แม่ค้ายังจือปะลุงเอ้ยโอ้ยสุดยอดมาวันนี้ก็จะขอลาคลิปแล้วปะลุงพบกันคลิปหน้าได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และรับชมช่องบ่าวตาในเด้อปะลุงและช่องบ่าวลุงนำเนาะ
ขอขอบคุณเด้อปะลุง
สบายดี อ่า